สวัสดีครับ แล้วพบกับ Transformers Fall of Cybertron คราวนี้เราก็มาสานต่อกันเลยจาก part ที่แล้ว ด้วยความไวจี โอเค ตรงนี้มีปืนไอ้ตู้เทเลทรานส์
Combaticon Swindle identified. Munitions expert.
Cycle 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 โอเค เอาปืนเมกาทรอนมาใช้
It is doubtful that you will survive Starscream's
That'll slow it down.
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
leadership.
โอเค part เมื่อกี้ไวมากๆ
The rest of them is prime scrap metal. Ah, that alarm is driving me crazy.
เสียงเตือนมันน่ารำคาญจริงๆเว้ย OP OP ไง OP ยังไม่ได้เก็บของเลย พลาดได้ไง พลาดได้ไง โอเค แล้วเราก็ต้องไปวางระเบิดตรงนั้น เรียบร้อยบึ้มบัม chapter เมื่อกี้คือไวมาก ผมก็เลยต้องต่อ chapter 8 สวิน
Swindle, you should be able to reach the anti-air cannons from the catwalks along the outside of the transport.
เดล และน่าถึงปืนใหญ่ต่อ ต้านอากาศยานที่อยู่ภายนอกแล้วสิ
I'll get those guns offline.
โอเค เดี๋ยวไปปิดปืนให้ โอเค ขึ้นมาแล้ว
Question.
คำถามคือ
Transport could fly.
ถ้ายานมันบินได้
Why didn't it just do that to begin with?
ทำไมไม่บินตั้งแต่แรก
Probably takes a lot of energy to
มันคงใช้ พลังงานเยอะละมั้ง
jump.
ดึง
Really? Because if you calculate its total mass and...
Focus, Swindle.
โฟกัสหน่อยสวินโด
This is Starscream.
เฮ้ย ตก ดีเซปติคอนนี่ Starscream ภารกิจล้มเหลวแล้ว ยกเลิก ยกเลิก
Gotta be kidding, Starscream! It's only a matter of time before we disable the transport.
ยกเลิก เลยนะ ปัญญาอ่อนเปล่า Starscream มีออโตบอทอีกไหมเนี่ย หมดแล้วหรอ หมดแล้วหรอทุกคน หมดแล้ว หมดแล้ว ไป ดึงคันโยก แล้วตอนนี้ก็น่าจะเป็นการปิดเจ้าปืนใหญ่
Swindle, you get the first anti-air cannon yet?
สวินโดว์ ปิดปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานหรือยัง
As soon as I figure it out.
ได้ ขอหาวิธีก่อน ดึงออก
Maybe if I just blow all the shells.
โอเค แค่ยิงรังเพลิงสินะ ยิงกระสุนทิ้ง
I have one of these at home.
Onslaught!
ออนสลอต
First gun offline!
ปืนกระบอกแรกไปแล้ว โอ้โว้โว้
Genius!
ยังเหลืออีก2กระบอก
Around the back to hit the other.
ไปที่ด้านหลังไปอีกกระบอกหนึ่ง
Never that simple.
มันไม่เคยง่ายสินะ
Nice duck moving, rust bucket!
อะไรวะ โอเค หมดยังอ่ะ โอเคไปจุดต่อไปกันเลย งับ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  เติมกระสุนเติมกระสุน แค่เปิดเทเลทานก็พอนี่เป็นไง สวยมาก Blast off
Stop messing around,
เลิกเล่นได้แล้วสวินโด
use your booster.
จงวิ่งผ่านไป โอเคไป วิ่งไป ชิปแล้ว
Oh, toasty!
โอ้โหตายครั้งแรก โอเค ขอโทษทุกคน
Stop messing around, Swindle, and use your booster.
อันนี้ไปไม่ได้โอ้โหเอ้ย ว่าจะไม่ตายซะแล้ว อ้าวไปดิ อย่าเหวอ แดง คือเมื่อกี้ มัน รูสุดท้ายแล้วเว้ย แล้วก็แตกเฉยเลย เอาจริงดิ
Seriously? We're still trying to board this thing with dropships?
นี่เรายังจะจอดยานด้วย dropship อีกเหรอ
I haven't stopped the AA guns yet!
ยังไม่ทัน ปิดปืนต่อต้านอากาศยานเลย
Think of this as an encouragement to hurry the scrap up!
จะได้มีแรงจูงใจไงไป ให้ไวเลย
Shield control! Onslaught! The Autobots are sabotaging the shield coupling!
ออนสลอต พวกมันพังตัว ควบคุมเกาะ
Thought they might try that.
โอเคงั้นพวกเรากำลังไป
Already on our way.
แล้วออโตบอท
Decepticon! Over there!
อ้อโห ตัวควบคุมเกาะมันไหม้หมดเลย
Shield controls are fried! We need another way to break through.
เราต้องหาทาง อื่น
Any ideas?
มีไอเดียเจ๋งๆไหม
On the dropship and man the cannon.
กระโดดขึ้น มาบน dropship เลยตำแหน่งพลปืน
Shields hold up to that.
ดูดิเกาะมันจะทนไหวไหม
That's what I'm talking about!
สวินโดเลิกเล่นได้แล้วกระโดดขึ้นมาบนยานเดี๋ยวนี้
Turret now!
โอเค ถ้ามันจำเป็นนะ
Take that gun out now before it takes us out!
สวินโด ยิงปืนนั่นซะ ก่อนที่มันจะยิงเราคืน
It's not for them, Swindle. Hit it!
No! Incineration it off!
You can't take another hit like that, Swindle.
อ๋อเราย้ายยานได้ ปืนมันช้าแหละ
Woo! Look at all those
<laughs> เอาไปเอาไป รีบรีบเลย
Swindle, take that gun out now before it takes us out!
เราต้อง ดูทิศทางปืนด้วยนะ
I could be building this! Oh, rocket! Yeah! Gotta get that fixed!
Not so them, Swindle! Hit it!
ไม่มันก็เราสวินโดยิงมัน
Now talking.
เอาล่ะ
We need to take control of this ship.
มันถึงเวลา สินะ เราต้องไปควบคุมยานนี่ Combaticon
Combine into Bruticus.
รวมร่างเป็นบูติคัส
Bruticus online!
บูติคัสรวมร่าง
Ready for action!
พร้อมที่จะออกล่าแล้ว
What is that thing?
นั่นมันอะไรวะน่ะ
Decepticons nearby, alert!
ต่อยดิ
Hold the bridge! That thing is huge!
ปุ่ม วาวาวแวบ โอเคแล้วก็ไปทางอย่างนี้เลย โคตรเท่อะ ไปดีไปดี เออ smash แขนสั้น แขนสั้น ง่ายได้อะไรขนาดนี้ ต่อยไป <laughs> เสียงอะ
He's after the turbine!
เขากำลังไปที่กังหัน
Just in my way!
ไม่ กังหันน่ะขวางทางข้าต่างหาก
Oh, I'm so scared! Grenade heading out!
เอาว่า โอ้อยากเล่นบุดิคัสต่อ มันต่อให้ไหมเนี่ย ต่อดิ ต่อ ไป เฮ้อนี่น่าจะเป็นความคิดที่ไม่ดี ห้องควบคุมอยู่ข้างหน้า
Get those flaps lowered so we can fire!
เอาแผ่นพวกนี้ลง เราจะได้ยิงได้ เลือดมีเป็นพันนะ
Take control of the
รวมกัน5ตัว อย่าให้มันไปถึงห้องควบคุม คิดว่าข้ากลัวเหรอ มาถึงประตูเมืองเจ้าแล้ว จัดการ ถอยก่อนถอยก่อน คอมแมดิคอน บอกว่าให้ยกเลิกภารกิจไง เจ้าเป็นใครมาขัดคำสั่งข้า เราฟังคำสั่งเขามามากพอละ Starscream โดน อันนั้นละ วอเท็กซ์บลาสอฟไปดูตัวควบคุมการบินที เครื่องยนต์มันช็อตอะออนสลอตที่ควบคุมได้ก็คือตอนชนนั่นแหละงั้นจัดการเลย มันชันมาก ดึงไว้ พยายามอยู่ไว้ ก่อไว้พวกเรา ยินดีด้วยนะออนสลอตผลลัพธ์จากความล้มเหลวของเจ้าหรือที่ขัดคำสั่งข้าการที่พวกเจ้าได้ทำเครื่องลงจอดแบบนั้นมาทำลายพลังงานเอเนจอนทั้งหมด
Kidding, Starscream?
ล้อก็เล่มเดช Starscream ออโตบอทมันเอาไปหมดได้เลยนะ ทีมของข้ากอบกู้ภารกิจที่เจ้าได้ทำพังต่างหาก จะไม่มีใครไร้มารยาทกับหัวหน้าดีเซปติคอนอย่างนี้อีก จับมัน โดนจับตัว ข้อหาขัดขืน Starscream แต่ Starscream ก็เป็นแผนที่โง่ๆจริงๆแหละ โอเคเราเริ่ม chapter ใหม่ เราจะตัดกันเลย
Look at this. What is this place?
ดูนี่สิ ที่นี่มันอะไรกัน
Soundwave's old workshop.
มันเป็นห้องทำงานของ Soundwave น่ะ
Just dump your trash anywhere.
นายจะทิ้งขยะตรงไหนก็ได้ เขาไม่สนหรอก
Uh-oh. He's starting.
โอ้โอเขามองอยู่
Better get moving.
ไปดีกว่า
I'm in no hurry to please Starscream.
เวลาจะมา เริ่มใหม่กัน
So far, his leadership has been a complete disaster.
ใน chapter หน้า ในคลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ต้องขอจากกันไปก่อนเพียงเท่านี้ และนี่ก็คือ Soundwave เจอกันนะครับ บ๊ายบาย